สวัสดีครับ วันนี้ไปตลาดมาก็ได้ปลานิลตั๋วใหญ่ๆ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำลาบปลานิลแบบเมืองเหนือครับ ไปทำกันเลย ครับ เริ่มแรกก็แล่ปลากันก่อนครับ ส่วนก้างเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มครับ ส่วนก้างกับส่วนหัว ค่อยๆ แล่ครับ ลม ดูผู้ช่วยครับ โอ้โห นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งเราก็จะแล่เหมือนกันครับ นี่ ถ้าแล่เสร็จเราก็จะเอาหนังออกครับ เอาหนังไปทอดกรอบๆ ลอกหนังกันออกครับ โอ้โห เหนียวขนาด เรียบร้อยครับ นี่เลย สวยๆ เลย สองชิ้นครับ ก็จะมาทำสับกันครับ แล้วผมจะแช่ด้วยน้ำโซดาครับ นะครับ แช่ให้เนื้อมันเด้งๆ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมาหั่น นี่ครับ หนังครับ เดี๋ยวเอาไปทอด หั่นให้เป็นชิ้นก่อนครับ จะได้ลาบง่ายๆ สับครับ ต้องใจเย็นๆ ครับ สับไปเรื่อยๆ ครับ ถ้าพอได้สักหน่อยหนึ่งก็ นี่ครับ ผักแพวครับ หรือผักไผ่นะครับ ใส่ด้วย แล้วก็ผมก็จะใส่เกลือนิดหน่อยครับ เพื่อความเหนียว จะได้เหนียวๆ ครับ นะ ลาบต่อครับ เหนียวหนึบเลยครับเนี่ย โอ้ ยังเหนียวนะครับ เหนียวหนึบเลยนี่ ดู นี่ครับ ตั้งเขียงรอเลยครับนี่ โอ้โห แค่นี้ก็พอครับ โอ้โห ครับ น้ำมันก่อนครับ ครับ แล้วก็จะทอดใบมะกรูดครับ นี่ เรียบร้อย ตักครับ ครับ ถัดมาก็จะเป็นหนังปลาที่ดึงไว้ครับ นี่ครับ ครับ เฮาก็จะมาคั่วเครื่องกันครับ มีพริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ หอมแดงครับ คั่วสักหน่อยก่อนเพื่อความหอมครับ ครับ เมื่อเครื่องเริ่มหอม มาใส่น้ำครับ นี่ รอน้ำเดือดครับ ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนี่ครับ ก็ใส่มะขามเปียกครับ เกลือประมาณสัก 2 ถึง 3 เม็ดครับ นี่ใหญ่ๆ ก็ตามด้วยหัวปลากับกั้งครับ เฮาจะไว้เป็นน้ำซุป โอ้ย ปิดฝาไว้สักครู่ครับ โอ้ พอเดือดแล้วก็พอเลยครับ ปิดแก๊สครับ เดี๋ยวเราจะตักน้ำต้มไปผสมลาบกันครับผม ครับ เจียวกระเทียมครับ แล้วจะผัดน้ำพริกกันก่อนครับ ครับ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่พริกลาบครับ พริกลาบก็จะมีพริกขั่วครับ กระเทียม มะแขว่นนะครับ โขลกครับ ถ้าใครอยากเผ็ดก็ใส่ดีปลีไปสักหน่อยครับ แล้วก็เกลือสักหน่อยหนึ่งครับ พริกลาบเหนือ เอาเพื่อความหอมครับ คั่วก่อน เจียวน้ำพริกลาบก่อน หอมขนาดครับ แค่นี้ก็พอครับ เดี๋ยวเข้าไปผสมลาบกันดีกว่าครับผม นี่ หอมๆ เลย ครับ เราจะละลายพริกลาบกันก่อนครับนี่ ใส่หมดเลยครับ บ่เผ็ดบ่ลำครับ ผมก็ใส่ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย คนครับ ละลายก่อน ละลายแล้วก็ชิมดูสักหน่อยครับ จืดไปหน่อยครับ ใส่เกลือครับ โอ้ โอเคแล้วครับ ครับ ก็ใส่ปลานิลตี้ลาบไว้ครับ ใส่พริกลาบตี้เฮาผสมน้ำไว้ครับ จะได้คนง่ายๆ ครับ โอ้โห เหนียวครับ ติดกั๋นเป๋นก้อนเลย โอ้โห เหนียวเลยครับนี่ โอ้โห เหมาะแล้วครับ นี่ครับ ผักชีต้นหอมครับ แล้วก็ชีใบเลื่อยครับ ใส่เลย เป๋นอันเสร็จพิธีครับ ไปจัดจานกิ๋นข้าวกั๋นดีกว่าครับผม ลาบปลานิลเรียบร้อย มากิ๋นข้าวกั๋นครับผม สวัสดีครับ มากิ๋นลาบปลากั๋นครับ โอ้โห นี่ คึกขนาดเลยครับ สองซาวครับ ใส่ก่อนเลย โอ้โห ข้าวเหนียวทำนึ่งใหม่ เหมาะเลยครับ ครับ พริกดอง เหมาะแล้ว โอ้ เหมาะเลยครับ ถูกใจเลย นี่เลย เอาหนังป๋าบ่ เอาหนังป๋านี่เอา นะ แบ่งกั๋น ยอด คนทำซุปครับ ครับ พริกดอง เป็นหม้อแบบขยับ เอ้า ชอบละ หนังป๋ากรอบเนี่ย นี่ครับ คำใหญ่ๆ ครับ เออ ครับ เยอะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม